Your secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about
ความเดิมตอนที่แล้ว
ตาเอ๋เราเองคิดถึงเราไหมเป็นไงล่ะไอ้โง่โดนซะโดนซะอืมไม่เออเออเอาละเสร็จแล้ว
เฮ้อ อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ ปืนเก็ตลิงครับ โอ้โห อึ โอเคครับผม คราวนี้เราเก็บตุ๊กตาโมโนคุมะมาได้แล้วตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน อ่ะ เออเออเอออ่ะ นายเองเหรอ อย่าทำให้ฉันตกใจแบบนั้นสิ อืมฉันก็ตกใจเหมือนกันแหละนะไอ้บ้า อยู่ๆมาตะโกนใส่หูฉันทำไมเนี่ย ฮะ ว่าแต่ว่านายเห็นพวกนั้นหรือเปล่าอะ ฮะ พวกนั้นพวกไหนวะ เออ พวกนั้นมันอยู่ไหนล่ะ มันไม่ดีแล้วนะเนี่ย นายพูดถึงเรื่องอะไร เออ สะพานไงเล่า จำได้ไหม สะพานที่ไปยังเกาะใจกลางน่ะ อ๋อ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ โห ทำไม ไม่รู้หรือไงเล่าว่าทำไมฉันถึงต้องมาที่นี่ ก็เพราะว่ามันมี monster อะเฝ้าอยู่ตรงสะพานไง อ่า มันขวางทางข้ามไปอยู่
โอ้ยฉันบอกแล้วไงว่าไม่ใช่ monster พวกมันคือ Mono Beast ไอ้โง่
เออ my god หมี
อ่าพวกแกไม่รู้เลยสินะว่า Mono Beast นั่นน่ะเป็น guardian ประจำ Jabberwock Island แห่งนี้แน่นอนว่าพวกมันน่ะจะทำให้พวกแกน่ะอ่าไม่ไปยุ่มย่ามไม่เข้าเรื่องไง
อืม อย่างนี้นี่เอง ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดพวกนั้น มันก็เหมือนกับผู้เฝ้าประตูงั้นสินะ ฉันคิดว่าฉันไม่ควรจะเข้าไปใกล้พวกมันตอนนี้ <laughs> บ้าที่สุด ฉันทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว เฮ้ย เป็นไรเปล่าพวก ฮะ สีหน้านายดูไม่ดีเลย บ้านะ ไม่มีทางอยู่แล้ว ไม่มีทางที่ฉันจะดูดีหรอก อื้อหือ นี่ฉันจะต้องถูกสัตว์ประหลาดพวกนั้นกินแน่นอน ฉันไม่มีอารมณ์มาวาเคชั่นตอนนี้หรอก เฮ้ย เสียงอะไรกันเนี่ย หึ ใครส่งเสียง เออ เออ สัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่ง นี่ที่ฉันมาที่นี่เนี่ยนะ เพื่อที่จะมาพาพวกเธอสองคนไป เฮ้ย แล้วอย่างนี่นายมาเรียกฉันว่าเป็นสัตว์ประหลาดได้ไงกันยะ เดี๋ยวเอาเคนโดฟาดหน้าเลย เออแล้วนี่เธอมาที่นี่เพื่อจะมาพาพวกเราไปงั้นเหรอ
決まっているだろう。
แน่นอน ฉันอะถูกไหว้วานให้มาพาตัวพวกเธอไปไงล่ะนะเพราะว่าพวกเธอสองคนนะไม่โผล่หัวออกมาให้เห็นนะทุกคนกำลังรออยู่ที่ห้องอาหารของโรงแรม เพราะฉะนั้นรีบมาด้วยล่ะ เอ๊ะ ทุกคนกำลังรออยู่ที่โรงอาหารงั้นเหรอ เอ๊ะฉันไม่แคร์ ฉันไม่แคร์ชี้อะไรทั้งนั้น ฉันจะออกไปจากที่นี่ เอ้า เฮ้ย ไปไหนอะอือหือ พูดไม่ทันขาดคำ คาซุอิชิก็ได้วิ่งไปเร็วอย่างกับสายฟ้า งั้นฉันไปที่โรงอาหารแล้วกัน โอ้ เอาเฮ้ย เวียนหัว ไปทางไหนเนี่ย เออ โอเค โอเค เหมือนจะกระตุก แต่ก็ อ่า เรามา hotel lobby แล้วนะครับ อืมอ้าวยายหนูเกมเมอร์ อ้าว เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ว่าทุกคนรออยู่ที่ห้องอาหารเหรออืมเฮ้อก็หนูคิดว่าจะเล่นเกมรอจนกว่าทุกคนจะมาครบยังไงล่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แหมยายเด็กติดเกม แต่ว่าฉันคิดว่าฉันควรจะไปแล้วล่ะ อืม อ๋อ เล่นเกมตั้งแต่เช้าเลยสินะ แหม สมแล้วที่ได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดเกมเมอร์ เอาล่ะ hotel resturant อืมฮึโอ้โห มีอาหารเต็มเลย โอ้โห ฝีมือพ่อครัวสินะโอ้นายมาสวยเนาะฮาจิเมะ แล้วคาซุอิชิไปไหนอ่ะ ฮะ พวกนายสองคนอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ อ๋อ หมอนั่นน่ะมันวิ่งหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
はあ？
ฮะ วิ่งไปไหนยะ เออ แหม ก็ยังไงดีล่ะ ก็หมอนั่นมันพูดว่าอยากจะหนีไปให้ไกลๆอ่ะ
だけど。
อ่ะ จะหนี แล้วหนีไปไหนอะคะ แหมมันเป็นเกาะร้างนี่นะ
クスクス。
อืม <laughs> ไม่มีทางออกหรอกยะ แหม ไอ้เจ้าบ้านั่นโง่จริง ฮึยังไงก็แล้วแต่ จากที่เราได้ประจักษ์ในสิ่งที่ได้เห็นเมื่อวานนี้นะหมอนั่นมันก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเลย
あれ？
เออ นั่นสินะครับ แหม เออ ฉันกำลังสับสนอยู่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานกันแน่ เออ มันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะ <laughs> แหม ผมจำไม่ได้เลยครับว่าเกิดอะไรขึ้น มันดูเหมือนว่าเป็นของปลอมนะครับ แหม ผมตาฝาดไปเองงั้นแหละ <laughs> และอย่างหนึ่งมันไม่มีค่าแก่การจำด้วยครับผม อื้อหือ เอ้ย นั่นสินะ บางทีสถานการณ์แบบนี้อาจจะยอมรับได้ง่ายนะ ถ้าเกิดสมมติเราพยายามที่จะมองข้ามมันไป อืม แล้ว อ่ะ ตกลง ทำไมเธอถึงให้เรามารวมตัวกันที่นี่อ่ะ ใครเป็นหัวหอก อ่า byakuya ใช่ไหม โอเค ไม่ ยังก่อน รอคาซุอิชิมาก่อน อ่ะ อ่ะ งั้นก็หมายความว่าเหตุผลที่นายให้พวกเรามารวมตัวกันที่นี่ก็คือ แน่นอนค่ะ ดูเหมือนว่ามองซิเออร์ byakuya นั้นมีเรื่องอยากจะบอกพวกเรา อ๋อ จริงเหรอ อะไรล่ะ ฮะ แน่นอน พวกเรามาที่นี่เพื่อจะวางแผนรับมือเจ้าสัตว์ประหลาดพวกนั้นยังไงเล่า อ่า ไม่มีทางหรอกค่ะที่เราจะสู้สัตว์ประหลาดพันนั้นได้ อ๋อ พวกมันมีอาวุธหนักนะคะ เรามีแค่มีดทำครัวเอง หุบปาก ไม่มีสิ่งใดที่จะเอาชนะจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ได้ อืม ช่างเป็นศึกที่หนักอะไรอย่างนี้ ยังไงก็แล้วแต่ให้ฉันแนะนำพวกแกหน่อยไหม <laughs> ความแข็งแกร่งที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่การเปล่งเสียงออกมา <laughs> เอาละค่ะ ช่างไอ้บ้านั่นเถอะค่ะ เรามาคุยกันดีกว่านะ แหม นี่มันไม่ใช่วิธีที่ฉลาดเลยนะคะ ที่จะทำให้พวกเรารู้สึกดีหรืออะไรแบบนั้นนะคะ อย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำสองนะ จนกว่าทุกคนจะมาถึงที่นี่ครบ เราถึงจะเริ่มการสนทนากัน อ่ะ ช่างเถอะนะ ถ้าอย่างนั้นฉันไปพาคาซุอิชิมาเองก็ได้ นะ ทุกคนรออยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวฉันจะไปลากหมอนั่นมา อืม ให้ตายสิ ทำตัวเป็นปัญหาซะจริง แหม ผมเริ่มรู้สึกอิจฉาแล้วนะครับเนี่ย แหม การที่ถูกมิสมาฮิรุไปลากตัวมาเนี่ย แหม น้ำมูกผมไหลเลยนะครับผมเป็นสีม่วงนะ ยาพิษหรือเปล่า <laughs> บางทีฉันควรอาจจะวิ่งหนีเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ แต่ผมแค่ล้อเล่นนะ <laughs> ไอ้ปัญญาอ่อน เฮ้ย เอาเถอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ เรามากินข้าวรอจนกว่าทุกคนจะมาครบกันดีกว่า เอาละกินกันเถอะ ฉันหิวแล้ว โอ้โห หลังจากที่หมอนั่นพูดแบบนั้น หมอนั่นก็ได้นั่งลงที่โต๊ะทานข้าวนะครับ แล้วก็หยิบอาหารจกอาหารตรงหน้าเขา อื้อหือ ว่าแต่ว่าอาหารพวกนี้มาจากไหนเนี่ย <laughs> แน่นอน ตอนที่ฉันมาถึงเมื่อเช้าเนี่ยนะ มันก็ถูกวางไว้ตรงนี้อยู่แล้วไงเล่า <laughs> โอ้โห มีปูกับกุ้งด้วย หนูชอบ เอ๊ะ โอ้โห แหม ปูกับกุ้ง หนูไม่ชอบเลยอ่ะ ฉันเกลียดมาก ตายสิ ฉันไม่ชอบหน้ามันเลย เป็นสิ่งมีชีวิตที่หน้าตาน่าเกลียดที่สุด อ่ะ น่าเกลียดงั้นเหรอ ฮิฮิฮิ หน้าตาแบบนั้นแหละค่ะ ที่ฉันอยากเห็น อ่ะ ทำไมเธอถึงพูดจาโหดร้ายแบบนี้
แหม แหม ผู้หญิงหญิงสาวน้อย หญิงสาวที่โดนแกล้งเนี่ย อื้อหือ ท่าทางหล่อนจะเป็นพวกประเภทมาโซหรือเปล่าคะ
นี่เธอหยุดเดี๋ยวนี้เลย อ้อเอาเถอะแหมเทรุเทรุเป็นคนเตรียมอาหารพวกนี้ใช่ไหมล่ะ <laughs> เออแหมขอโทษทีนะครับมันไม่ใช่ฝีมือของผมหรอก จะว่ายังไงดีล่ะอาหารที่ฉันทำเนี่ยนะ มันรสชาติไม่ห่วยแตกแบบนี้หรอก อืม ไหวงั้นเหรอแต่ฉันว่ามันก็อร่อยดีนะอืม
いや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 。
เอ๊ะ ก็ก็แค่ก็แค่อร่อยดีใช่ไหมล่ะ อืม แหมจะให้มาเทียบกับอาหารระดับ world class ฉันทำได้ยังไงอ่ะอืมแค่คำว่า yummy เนี่ยนะหรือว่าอร่อย อืมมันก็ไม่เพียงพอที่จะ อธิบายออกมาได้หรอกอาหารของผมมันเทพ ฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะจะให้เอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยนะไม่มีทางซะหรอกมันอยู่คนอยู่มันอยู่กันคนละระดับกันเลย ฮึการที่เอาอาหารของฉันมาเปรียบเทียบกับอาหารชั้นต่ำพันนี้เนี่ยมันหยามกันเกินไปแล้ว โอ้โห นี่ นายอย่าจริงจังมากนักได้ไหมเนี่ยมีอะไรก็แดกๆไปเถอะ อ๋อผมก็แค่พูดนะครับถ้าเกิดสมมติพวกนายชิมอาหารของฉันแล้วก็ <laughs> พวกนายได้ขาอ่อนกันเป็นแถบแน่ อือหือนี่หมายความว่าไงกันเนี่ยฮะมันใส่ยาพิษลงในอาหารหรือเปล่า <laughs> อ๋อ แหมฉันก็อยากจะบอกว่า พวกแกน่ะจะหยุดเคี้ยวไม่ได้เลยต่างหากเล่า อืม และอย่างหนึ่งด้วยหลังจากที่กินอาหารฉันเข้าไปแพนตี้ของพวกเธอจะต้องหลุดออกมา แน่นอนเหมือนกับแพนตี้สีดำที่มิสเปโกกำลังสวมอยู่ไงเล่า ฮะ เฮ้ยขี้โมย <laughs> นี่นายรู้ไหมกระทั่งขั้นนั้นเลยเชียวเนี่ย <laughs> นี่นายรู้ถึงขั้นนั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้ my god เฮ้นี่หมอนี่เดาถูกงั้นเหรอโอ้โหสุดยอดจริงๆ อืม แต่ว่านะคะถ้าเกิดคุณเทรุเทรุไม่ได้เป็นคนเตรียมอาหารเหล่านี้แล้วใครเป็นคนทำล่ะ หรือว่าจะเป็นฝีมือของโมโนคุมะ โอ้โหนี่เดี๋ยวก่อน นี่พวกเราควรจะกินอาหารที่มันทำงั้นเหรอ
安心しろ。
เพราะฉะนั้นไงฉันถึงได้ทดสอบแล้วว่ามันมียาพิษหรือเปล่าอ่าเพราะฉะนั้นอ่าความคิดเห็นนั้นก็ตกไป อือหือแต่นายไม่ต้องเช็คนายไม่ต้องกินขนาดนั้นไม่ได้จะเช็คยาพิษก็ได้ อ่ะขอโทษที่ให้รอนะฉันลากตัวมันมาแล้ว
男子でしょ。
เอายืนตัวตรงเดี๋ยวนี้แหมเป็นผู้ชายทั้งทีจะมาทำตัวเป็นตุ๊ดได้ยังไง <laughs> อย่าลากมาสิโอ้ยนี่หล่อนจะทำให้เสื้อฉันขาดหมด แหมแม้กระทั่งพี่ชายก็ดูโง่งมลงทุกวันฮะพี่ชายนี่ขี้ขลาดจุงเบย
気をつけなよ。
ฮะพี่ชายโอเคหรือเปล่าคะหืมคนอย่างพี่เนี่ยนะอาจจะต้องตกเป็นเหยื่อคนแรกก็ได้รู้หรือเปล่าอะอะไอ้บ้าฉันอยากฉันอยากกลับบ้านแค่นั้นเองอ้าโอ้โหอ้าอะไรใครร้อง What the โอ้โหมาไม่นะโอ้โหโอ้โหหล่อนซุ่มซ่ามแบบเกิน limit มากอือไอ้แขนศีลธรรมนั่นเอาออกไปได้ไหมเอาออกฉันสะดุดล้มค่ะอือหือนี่นี่นี่เธอเรียกสิ่งนี้ว่าการสะดุดล้มอย่างนั้นเหรอโอ้โหไม่ธรรมดา <laughs> โอ้ my god นี่ทำไมเธอถึงได้มาล้มท่านี้ได้เนี่ยโอ้โหนี่มัน Got Talent ชัดๆเธอคงจะเป็นสุดยอดทางด้านการหกล้มงั้นสินะโอ้โหมันสุดยอดมากเลยครับมันทำให้ผมมีความสุขมากๆ ไม่มันน่าอายมากเลยอ่ะช่วยหนูด้วยโอ้แหมเธอดูน่ารักมากเลยอะตอนที่เธอกำลังเขินอายอะอือโอ้มันมัวเอะมากเลยอะนี่ผมแทบจะหายใจไม่ออกอยู่แล้วเออเอออ่ะเดี๋ยวเราช่วยเธอก่อนอ่ะมิคังเป็นอะไรหรือเปล่าครับอือ ตอนนี้สมองฉันมึนไปหมดแล้วแต่ว่าโอเคแม้สมองของเธอนี่มันไม่โอเคแน่นอน <laughs> แม้บางทีเธออาจจะเป็นผู้หญิงซุ่มซ่ามเฉยๆก็ได้ <laughs> บางทีนะเธอไม่ได้ไม่ได้ใช้ magic trick อะไรแบบนั้นหรอก <laughs> เอาล่ะตกลงก็คือทุกคนมาอยู่ที่นี่แล้วงั้นสินะถ้าอย่างนั้นพวกเรามาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่าโอ้ยแต่ว่าฉันเริ่มง่วงนอนแล้วสิอืมโอ้ยโอเคนั่นสินะพูดถูกตอนนี้ฉันกินจนอิ่มแล้วเนี่ย <laughs> เอาล่ะถ้าอย่างนั้นฉันเริ่มสนทนาเลยแล้วกันอือหือแหมในที่สุดก็เริ่มสักทีนะเนี่ยมันใช้เวลานานเหลือเกินอย่างแรกเนาะฉันมีคำถามอยากจะถามพวกแกหน่อยการที่โมโนคุมะเนี่ยสั่งให้พวกเรามาฆ่ากันเองเนี่ยอ่ะฮะในสถานการณ์ที่ไม่ปกติแบบเนี้ยพวกนายคิดว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราตอนนี้คืออะไรฮึใครจะไปรู้วะแหมรีบเข้าประเด็นสิเถอะน่าไอ้หมู ฮึ ถ้านายอยากให้ฉันเข้าประเด็นแล้วก็ นายจงรีบรีบตอบคำถามฉันมาดีกว่านะ อย่าให้หมูโกรธ ฮะ เราต้องการอะไรเล่า สิ่งที่เราต้องการก็แค่อาหารกับที่พัก เท่านั้นเอง แค่นั้น ไม่ <laughs> เธอลืมสิ่งสำคัญไปอีกอย่างหนึ่ง คือนั่นก็คือการขี้ <laughs> ใช่เหรอเมื่อกี้พูด cheating <laughs> ไม่ใช่นะครับ เล่นมุกเฉยๆโอเค งั้นก็หมายความว่าคำตอบก็คือ นะ เอ่อ มี มีอาหารการกินที่ดี มีการนอนหลับที่ดี แล้วก็มีการขี้ที่ดี <laughs> โอ้ย ตกลงมันคิดมันลงขี้เข้าไปด้วยจริงๆนะ ไอ้บ้านี่ อื้อหือ โอ้โห กูนี่เครียดเลย นี่มีใคร มีใครมีคำตอบที่ดีกว่านี้ไหม อ๋อ งั้นก็คือสายสัมพันธ์งั้นสินะ หึ สายสัมพันธ์ แน่นอน ฉันน่ะเชื่อมั่นว่า ใน ในฐานะที่พวกเราเนี่ยนะ เป็นสุดยอดในด้านต่างๆ ถ้าพวกเราร่วมมือกันแล้วก็ ไม่มีอุปสรรคใดที่เราจะไม่สามารถข้ามไปได้ สิ่งที่พวกเราต้องทำก็คือสร้างความหวังเพื่อที่จะเอาชนะความสิ้นหวังยังไงเล่า นั่นแหละคือเหตุผล ที่เราต้องการที่จะออกไปจากเกาะแห่งนี้ พวกเราจำเป็นต้องสัญญาซึ่งกันและกันว่าพวกเราจะทำงานร่วมกัน โอ้ ว้าว แหมหมอนี่พูดจาจริงจังเหลือเกินหึ ไม่รู้สึกอายตัวเองบ้างเลยหรือไงคะ พูดมาแบบนั้นเนี่ยฮะ <laughs> แหม ฉันก็แค่นำเสนอเองนะ เออมันแย่มากเลยเหรอฮะ แต่ว่านะ ที่หมอนั่นพูดก็มีเหตุผล เพราะฉะนั้นโมโนคุมะถึงได้ต้องการทำแบบนั้นไงล่ะ อ่า ที่หมอนั่นทำแบบนั้น เพราะว่าต้องการให้พวกเราสงสัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ฆ่ากันเอง นั่นสินะ เป็นคำตอบที่ดีใช้ได้เลย <laughs> เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเผชิญหน้ากับศัตรูนะ ภายในสถานการณ์แบบนี้ เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นมากที่เราจะต้องสู้กันแบบเป็นทีม นี่เป็นคำพูดที่ออกมาจากปากแกเหรอเนี่ย byakuya ภาคที่แล้วเนี่ยนะ มึงแบบชอบโซโล่มากเลยอ่ะ คราวนี้มาขอทีมเหรอมาปาร์ตี้ซะงั้น โอเค อืม อย่างแรกเลย ก่อนที่พวกเราจะนะทำแผนแบบนั้นสำเร็จเนี่ยนะ อืม พวกเราเนี่ยนะ ต้อง นะเปิดใจยอมรับแล้วก็สร้างสิ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์ขึ้นมา เอ๊ะ ถ้างั้นอะไรล่ะ แน่นอน สิ่งที่พวกเราขาดไปก็คือ หัวหน้ากลุ่มยังไงล่ะ พวกเราจำเป็นต้องแต่งตั้งหัวหน้ากลุ่มขึ้นมา แล้วแน่นอนว่าจะต้องเป็นหัวหน้าที่มีความสามารถและได้รับการยอมรับด้วย อืม นั่นสินะ แม้กระทั่ง อ่า แม้กระทั่งทีมกีฬาก็จำเป็นจะต้องมีกัปตันเหมือนกัน ถูกต้อง แล้วฉันขอรับตำแหน่งนั้นเอง ฮะ เอาละ ถ้าอย่างนั้นฉันขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ เพราะฉะนั้นฉันขอเริ่มเมนหลักเลยแล้วกัน
ちょっと。
ดะ เดี๋ยวก่อนสิ
なんだ。
มีอะไรอ่ะ
もう。
นี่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  เมื่อกี้นายพูดอะไรของนายอ่ะ ฮะ ฉันไม่สนหรอกนะว่านายจะมีข้ออ้างยังไงอ่ะ แต่ว่านายเร่งรัดเกินไปหรือเปล่า หืม อยู่ๆนายตัดสินใจให้ตัวเองเป็นหัวหน้า อ้าว แล้วทำไมคนอื่นต้องเห็นด้วยกับนายอ่ะ ฮะ แหม
ありえん。
หืม งั้นแสดงว่ามีคนอื่นที่เหมาะสมจะเป็น leader มากกว่าฉันอย่างนั้นเหรอ เออเพราะว่าฉันน่ะคือ Ultimate Affluent Prodigy ผู้มั่งคั่ง ผู้ร่ำรวย นักธุรกิจ นักวางแผน และเป็นลูกคุณหนู อ่าและแน่นอนว่าฉันเป็นส่วนหนึ่งของตระกูล togami นะ ที่ถูกโชคชะตาบันดาลมาให้อยู่เหนือทุกสรรพสิ่ง อยู่เหนือคนอื่น
何言ってんのよ。
บ้าน่ะ โห ทัศนคติของนายนี่มัน ฮะ ช่าง นะ ช่างเห็นแก่ตัวแล้วก็รวบรัดแล้วก็บังคับคนอื่นสิ้นดี แหม ไม่รู้ใจเย็นก่อนครับ ถึงแม้ว่า byakuya จะค่อนข้างที่จะเร่งรัดไปสักหน่อย แต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้แล้วพวกเราควรจะ อืม ยังไงดีล่ะ คิดซะว่ามันเป็นหน้าที่ของผู้นำแล้วกัน ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ นะ ที่จะต้องเร่งรัด หรือว่าทำอะไรที่มันรีบร้อน โดยไม่ฟังคำตัดสินใจของคนอื่น
でも。
ถึงแม้จะเป็นความจริง แต่ว่า ถ้าเกิด ถ้าเกิดต้องการคนที่สามารถนำผู้คนได้แล้วก็ โซเนียก็น่าจะทำได้นี่นะ
いいえ。
อ่ะ อ่า ขอโทษนะคะ แหม ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าฉันค่อนข้างที่จะ เอ่อ จะคิดว่าตัวฉันเองไม่เหมาะสมนะคะ นั่นสินะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ นะ เราก็ยอมรับหมอนี่ในฐานะ leader ไปก็ได้นี่นา เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนะ มันเหมาะสมแล้ว
うーん。
อืม ถ้าทุกคนโอเค งั้นฉันก็โอเคด้วยละกัน
決まりだ。
เอาละ ถ้าอย่างนั้น พวกเราก็เป็นอันตกลงกันแล้วสินะ อืม แน่นอนตราบใดที่ฉันเป็น leader ฉันจะไม่ยอมให้ทุกคนต้องกลายมาเป็นเหยื่อเด็ดขาด ฉันจะ นะนำพาพวกนายเองนะตราบที่ฉันจะทำได้ ฉันสัญญา ว้าวฟังแล้วพึ่งพาได้สุดๆไปเลย อืม นั่นสินะ หมอนี่มันดูพึ่งพาได้แต่ว่า <laughs> ฉันรู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะ ฉันไม่คิดว่าหมอนี่ ดูแล้วจะเป็นคนแบบนั้นน่ะ เอ้ย แหมฉันคิดว่า ไอ้ ultimate ลูกคุณหนูอะไรเนี่ยนะ จะทำให้มีทัศนคติมองพวกเราเหมือนกับมดปลวกอะไรแบบนั้นซะอีก เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นพวกเรา นะ มามองหัวข้อกันดีกว่า นะความเป็นจริงตอนนี้ แล้วเออใช่ ฉันลืมบอกไปว่าฉันมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะให้พวกนายดู คืออะไรอะ อะไรเหรอ แน่นอนว่ามันอยู่ที่แจปเปิล แจปเปิลวอล์กพาร์คนะ ตรงใจกลางเกาะนั่นแหละ ตามฉันมา เอ๊ะ หลังจากที่หมอนั้นพูดแบบนั้น byakuya ก็เดินหันหน้าไป ออกไปจาก ห้องอาหาร โอเค อ่าอย่างที่ฉันคิดเลย หมอนี่นี่มันรวบรัดไปไหน ฮ่าบางทีเราอาจจะตัดสินใจผิดก็ได้ที่เลือกหมอนั่นเป็นหัวหน้า เอาเถอะนะ ก็ทุกคนก็คงจะมีความคิดเห็นต่างกันไปนะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็ตาม byakuya ออกไปอยู่ดี อ่าเดี๋ยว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  ทานากะกันดุ้มทานากะกันดั้มอ้าวแล้วยายนมโตนี่ก็เหมือนกัน ไม่ไปเหรอ โอ้อย่าเพิ่งสนใจฉันเลย เดี๋ยวฉันตามไปทีหลัง โอเคยายนี่กินอยู่ เป็นอาซาฮินะหมายเลขสอง อือหือ แหม นี่หล่อนดู <laughs> หล่อนดูน่ารักดีนะ มีข้าวติดอยู่ที่ปากด้วย ก็ช่วยไม่ได้นี่นะ ฉันหิวอ่ะ อืมฉันสูญเสียพลังงานไปเยอะ อืมเมื่อคืนทำอะไรครับ อ๋อ ดังนั้นแล้ว อืม ขอกินก่อน แหม โอเค <laughs> แล้วระหว่างที่เธอพูดแบบนั้น เธอก็จกอาหารที่อยู่ในจานเข้าปาก โอ้อืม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 โอ้ นี่มันยอดเยี่ยมไปเลยนะเนี่ย โอ้โห แหม หล่อนกินเร็วมาก ฉันอยากรู้ว่าหล่อนสัมผัสรสชาติอาหารตอนไหน อ้าว เกิดอะไรขึ้น อาหารติดคอแล้วไง อ่ะ my god อืม อะไรนะ นี่ฉันยังหิว อืม โอ้โห นี่มันน้อยไป ฉันยังหิวอยู่เลย ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย เฮ้ย ฉันหวังว่า byakuya จะ จบ นะ พูดจบเร็วๆนะ เอาเถอะ ถ้าเกิดสมมติหมอนั่นพูดจบเมื่อไหร่ ฉันก็จะได้มากินตราบเท่าที่ฉันต้องการ โอ้โห นี่หล่อนยังจะกินอีกเหรอ ฉันคิดว่าฉันควรจะไปแล้ว เอาละ แล้วนายล่ะ ทานากะกันดั้ม อ่า โยกหัวเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเทพแห่งการทำลายล้าง ได้นำพาจุดจบมายังโลกใบนี้ นั่นก็คือ Jabberwock Park นั่นเอง เออแหม นายไม่ต้องตะโกนก็ได้ ช่วย รีบๆใส่ตีนหมาไปสักที โอเคครับนะ หมอนี่กำลังเก๊กอยู่ เราไม่ควรไปรบกวนเขา โอเค เราควรจะตาม byakuya ไป ตอนนี้หมอนั่นอยู่ที่ Jabberwock Park แล้ว อ้าวว่าไงพ่อช่างกลหืมนายมาทำอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะทำไมไม่ไปที่สวนสาธารณะเรา อะไรเรา นี่นี่นี่หมอนี่มีอาการแบบนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยหืมนี่นายจะทำให้ฉันตกใจกี่ครั้งกันเนี่ย ฉันพูดกับนายปกตินะ ฮะ ก็ฉันแค่บอกว่าทุกคนก็ไปรวมกันที่ park กันหมดแล้ว แล้วนายมายืนทำบื้ออะไรอยู่ตรงนี้ หุบปาก ฉันจะกลับไปที่ห้องของฉันอ๋อ บ้าเอ้ย นี่พวกเราควรจะมาอยู่ที่สวงสวรรค์แท้ๆ ทำไมพวกเราต้องมาที่แบบนี้แต่ทีแรกด้วยนะ แม่งนี่มันไม่ถูกต้องเลยอ่ะ การท่องเที่ยวมันไม่ควรจะมีอะไรแบบนี้ มันควรจะมีเสียงหัวเราะ แล้วก็มีเสียงกระทบของกากมะพร้าว <laughs> อะไรขนาดนั้น เอ้ยใจเย็นๆก่อน แหม ให้ตายสิ การมาตะคอกใส่ฉันเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเปลี่ยนอะไร ถูกไหม ฮาจิเมะ ฉันตัดสินใจแล้ว นายจะต้องมาที่ชายหาดกับฉันทีหลัง เอามาทำอะไรกันนะ ฮะ แน่นอนนะโคโค่นัทยังไงเล่า มะพร้าวอ่ะ กินเปล่า อือหือฉันอะเห็นต้นต้นหนึ่งด้วย มันใหญ่มาก นะลองมากินกัน อือหือ โอเค แหมฉันอยากจะรู้จริงเลย ถ้าฉันผ่ามันออกมาเนี่ยนะอุ้ย ฉันจะได้กินน้ำมะพร้าวสุดแสนจะอร่อย เฮ้ <laughs> โอเค แต่ว่านาย <laughs> ไม่สามารถผ่ามันออกได้หรอกนะ ยอมแพ้ซะเถอะนะนะ ฉันว่านายไปซื้อน้ำมะพร้าวจากซูเปอร์มาร์เก็ตจะฉลาดกว่านะ บ้า นายไม่เข้าใจเลย ไอ้โง่ ตายสิ ฉันจะไม่มาขอให้นายช่วยอีกแล้ว อือหือ แล้วหมอนั่นก็วิ่งไปที่สวนสาธารณะในทันที เอาละฉันควรจะรีบไปเหมือนกันนะ
Danganronpa.
To be continued.
Danganronpa.